สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รักสะดุดจริงไหม แมท ภีรนีย์ตอบชัด สัมพันธ์สงกรานต์หลังโพสต์สตอรี่ตัดพ้อความรัก จู่ๆนางเอกสาว แมท ภีรนีย์คงไทย ก็ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อรัวๆ จนชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์กับหวานใจทายาทบนซ่า อย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์จะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า หรือจะสะดุดซะแล้ว ล่าสุดแมท ภีรนีย์ได้ออกมาเปิดใจว่า ตัวหนังสือที่เห็นนะคะ ต้องแยกเป็น2อัน ต้องแยกเป็น2ก้อน มันเหมือนกับเวลาที่เจอคลิป เจอเพลง เจอโค้ด หรือเจออะไรที่มันตรงใจ และเคยประสบพบเจอมาในอดีต แมทก็มักจะหยิบขึ้นมาแชร์อยู่แล้ว แต่ก้อนที่2เป็นก้อนทำงาน แมทเป็นแม่ค้าขายสบู่ ขายเจลล้างหน้า อยู่ในออนไลน์ ไม่ได้มีระบบหน้าบ้าน และทีนี้พอแมทได้มาเจอกับระบบก็คือ นางก็เปิดให้อะไรอย่างนี้ แมทเลยอยากจะเต็มที่กับมัน ไม่อยากให้ใครมาว่าเราได้ จนเพื่อนๆบอกว่าหายไปเลยไม่รับโทรศัพท์ และประเด็นของสตอรี่ก็คือ เราแซวตัวเอง เฮ้ย แก ฉันไม่รับโทรศัพท์เลยนะ ฉันยุ่งมาก ฉันต้องแก้นู่น ฉันต้องทำนี่ ทำคนเดียวหมดเลยทุกอย่าง อะไรแบบนี้ เพื่อนก็เลยแซวแมทว่า ก็ไม่สวยไง ก็เหนื่อยหน่อยนะ แค่นั้นเลย แมทยังบอกอีกว่าเรื่องทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับสงกรานต์เลย ยอมรับว่าทุกวันนี้เจอกันน้อยลง คุยกันน้อยลง เพราะต่างฝ่ายต่างยุ่งมากๆ ฝ่ายชายก็มีธุรกิจที่ต้องดูแล ตัวแมทก็มีร้านที่ต้องดูแลเหมือนกัน และที่ภาพเห็นแมททำบุญ ปฏิบัติธรรม บอกว่าเราไปทำใจนั้น แมทบอกว่าตัวเองเป็นคนทำบุญทุกเช้าอยู่แล้ว แต่ถ้าถามความรู้สึกของแมทก็คือ แมทยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ